สวัสดีครับ วันนี้มีของมาส่งนะครับ เนี่ยนะครับ ขนมซีเรียลวานิลาบอลนะครับ แถมฟรี เหรียญพลังซูเปอร์เซนไตก็ pre-order มานะครับ ประมาณช่วง ต้นเดือนนะครับ หนึ่งลังจากบริษัท Kingdom Come จำกัดนะครับ ส่งมาให้วันนี้นะ โอ้ พอเปิดออกมาก็จะเจอนี่ครับ ซุปเปอร์เหรียญพลังเลเซอร์คูณ3นะครับ จะเป็นแบบ uncut ก็คือมี3ขนาดนะครับในแผ่นหนึ่งนะครับ ก็จะมีไซส์ใหญ่นะครับ อันนี้คือมันหลุดแต่ว่า มีตัวอย่างคือประกอบเข้าได้ครับเพราะกระดาษค่อนข้างจะหนา มีไซส์ใหญ่นะครับ big big เลยนะครับ แล้วก็ เป็นเลเซอร์ทั้งหมดนะครับ ไซส์กลางอีก2นะครับ แล้วก็ไซส์เล็กอีก3นะครับ มีให้สะสมทั้งหมด6แบบนะครับ จะแถมแค่ลังละแบบนะครับ แต่เราสามารถเลือกตั้งแต่ pre-order ได้เลย อันนี้จะเป็นแบบที่5นะครับ มองไม่เห็น อันนี้เป็นแบบที่5นะครับ สวยงามมากครับ แบบที่5ลังหนึ่งก็จะได้6แพ็คนะครับ6แพ็ค แพ็คหนึ่งก็จะ1 2 3 4 5 6แพ็คหนึ่งก็จะมี12กล่องนะครับ สวยงามมากครับนะ กล่องจะเป็นโทนสีเหลืองนะครับคาดด้วยสีแดง แล้วก็เป็นรูป ตัวขบวนการต่างๆที่เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็จะมีฐานรองนะครับ ทำให้เอาไว้เก็บใส่เหรียญได้นะครับ เวลาเราแกะออกมาแล้ว ตกกล่องละ20 บาทนะครับผมว่าลองดูว่าคุ้มไหม เนี่ยนะครับ วานิลาบอลขนมซีเรียลวานิลาบอลนะครับแถมฟรีเหรียญพลังคัมคัมขบวนการซูเปอร์เซนไต แถมฟรีเหรียญพลังคัมคัม14 เหรียญนะครับโอ้20 บาท14 เหรียญคุ้มมากครับ เดี๋ยวมาแกะดูนะครับว่า จะสวยขนาดไหน อันนี้แกะ สกอตเทปก่อนนะครับ ข้างในนะครับ อันนี้ก็คือเหรียญคัมๆนะครับ แล้วก็ ขนมนะครับซีเรียลวานิลาบอลนะครับ ตามธรรมเนียมเราต้องชิมนะครับ อ๋อ เอาให้หลานที่บ้านทานนะครับชอบมาก ไปเราจะมาตัดดูนะครับเหรียญ โอ้ เยอะมากครับ14เหรียญนะครับพิมพ์4สีทั้งสองด้านนะครับปึ๊บปึ๊บ แล้วก็จะเป็นเลเซอร์ด้านหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหรียญขนาด 5.6 เซนนะครับ เป็นเลเซอร์ ขนาด แล้วก็อันนี้ก็เลเซอร์นะครับ2เหรียญเดี๋ยว <laughs> ซ้ำนะครับ เอ้ย ซ้ำนะครับซ้ำ ก็คือได้เหรียญเลเซอร์2เหรียญนะครับ 5.6 เซนแล้วก็ เหรียญขนาด 5.6 เซนที่ไม่ใช่เลเซอร์ครับเหรียญธรรมดาอีก2เหรียญ แล้วก็มีเหรียญขนาด4เซน4เซนนะครับ1เหรียญธรรมดา2 3 มีเหรียญธรรมดาอีกขนาด4เซน8เหรียญนะครับแล้วก็มี เหรียญเลเซอร์ขนาด4เซนอีก2เหรียญนะครับ ข้างหลังก็จะเขียนว่า Power Coins คัมคัม Super Sentai Animate ในตำนาน โตเอะ นะครับ ส่วนด้านหน้านะครับว่า Super Sentai Power Coins คัมคัม ก็มีค่าพลังนะครับ แล้วก็มี เดี๋ยวเอาไปเล่นเป่ายิงฉุบก็ได้ครับ มีค้อนกระดาษกรรไกรนะครับแล้วก็ R 0019 R ก็น่าจะหมายถึงแรนะครับ0019ก็คือเบอร์19 N 0012 N 12นะครับ ลองดูเหรียญเล็กนะครับอันนี้คือ R 0036ก็จะมีหมายเลขให้นะครับ ก็คือก็เวลาเราเอามาสะสมเราก็สามารถเรียงได้แล้วก็เช็คทำ checklist ได้นะครับ ต่างจากคำสมัยก่อนซึ่งแบบเช็คยากมาก เพราะว่า ไม่มีเลขอะไรเลยครับมีแต่ค่าพลังนะ เพิ่มเติมนะครับตัวนี้ก็สามารถ pre-order ตั้งแต่30 สิงหาถึง10 กันยายนนะครับ มีลังให้เลือก2สีครับสีแดงหรือสีเหลืองนะครับสำหรับคนสะสมลังนะครับแต่ของเรางบจำกัดนะครับก็สั่งมาแค่ลังเดียว <laughs> ตามงบครับตามงบ แต่สวยครับคุ้มมากเลยชุดนี้เช่งนะครับ แกะไปแล้ว2กล่องนะครับ ส่วนที่เหลืออีก70กล่องก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเราได้คัดแยกขนมออกไปแล้วแล้วก็ ที่อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นการ์ดล้วนๆนะครับถ้าเป็นการ์ดธรรมดาก็จะเอาใส่ไว้ในกล่องนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นการ์ดเลเซอร์ก็จะแยกไว้ต่างหาก เดี๋ยวลองดูนะครับว่า เราจะได้การ์ดอะไรบ้างนะครับนะ คร่าวๆนะครับ เนี่ยธรรมดาเราก็จะไว้ในนี้นะครับ ทั้งไซส์ใหญ่ไซส์เล็กเลยนะครับ เดี๋ยวตอนสุดท้ายค่อยมาดูนะครับว่าเป็นยังไง เลเซอร์นะครับ เลเซอร์2อันนะครับ แล้วก็ เหรียญต่อไปก็จะเป็นโอเค เลเซอร์เหมือนกันนะครับ อันนี้ลายเม็ดฝนนะครับ อันนี้ลายกระจก ดีครับ เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆนะครับ ซุปเปอร์เหรียญพลังเลเซอร์คูณ3นะครับ ตัวนี้คือ Pro LS 5 ก็คือแบบที่5นะครับ เนี่ย ตึ๊ดๆๆสวยมาก เป็นแบบ uncut นะครับ แต่มันหลุดออก <laughs> แต่ก็ ใส่เข้าคืนได้เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ สวยมาก ก็คือลังหนึ่งก็จะได้แค่ใบเดียวนะครับ แต่สามารถเลือกได้นะครับสรุปนะครับ ไซส์ S ก็จะมีแบบ N 90 แบบ แล้วก็ R 79 แบบ รวมเป็น 169 แบบนะครับ ขนาด 4 เซน ส่วน แบบ M นะครับ ไซส์ 5.6 เซนนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 4 ระดับ ระดับ N 59 แบบ R 30 แบบ SR 11 แบบ และ UR 11 แบบ รวมทั้งสิ้น 111 แบบนะครับ ตึ๊ดๆๆสะสมกันเพลินเลยครับ เยอะมาก ลองมาชมที่เปิดได้ก่อนนะครับ ได้อะไรไปแล้วบ้าง อันนี้อันเดียวกันเลยนะครับ R 019 นะครับ 0019 R 029 R 039 โอ้โห 019 029 039 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น R 004 ครับ แต่ว่าเลเซอร์เป็นลายเม็ดฝนนะครับ R 048 005 058 036 039 065 นะครับ R42 นะครับ 42 ยังไม่มี R14 R48 R อันนี้อะไรเนี่ย R69 นะครับ โอเค นี่แบบธรรมดานะครับ R15 72 โอ้ ลายเม็ดฝน R84 โอ้ 79 10 โอเค
จากที่เราแกะเสร็จนะครับ ทั้งหมด 72 ห่อนะครับ เราก็จะได้เห็นตามนี้นะครับ อันนี้คือคัดมาเฉพาะเลเซอร์นะครับ ส่วนเหรียญธรรมดาก็แยกไปอีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยว อันนี้เรียงก็คือจำนวนแบบไม่ซ้ำนะครับ ยกเว้นตัวนี้นะฮะ ที่เป็นขอบเงินขอบทองนี่คือ คนละแบบแต่เอามาใส่กันเฉยๆนะครับ เพราะว่าไม่มีที่
สำหรับเหรียญคัมคัมไซส์ S 4.0 เซนติเมตรนะครับ ระดับ R นะครับ มีจำนวนทั้งหมด 79 แบบครับ นอกจากนี้ก็ยังมีแบบธรรมดานะครับ อีก 90 แบบรวมทั้งสิ้นเป็น 169 แบบนะครับสำหรับแบบไซส์เล็ก ช่วงเบอร์อันนี้ครับ เบอร์ 1 นะฮะ ไล่มาเรื่อยๆนะครับเนี่ยนะฮะ นี่ 45 นะครับ ก็จะเป็น สีแดงทั้งหมดเลยนะครับ เป็นรูปเดี่ยวนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตั้งแต่ 46 ไปนะครับ ก็จะเริ่มเป็น สีชมพูนะครับ แต่ว่าจะเป็น ลายจะเป็นภาพรวมนะครับ ก็จะต่อด้วยเนี่ย สีฟ้าสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ต่อจากสีน้ำเงินก็จะเป็นสีเขียวนะครับ
เขียวมันจะเป็น เลเซอร์เหลี่ยมๆนะครับ ต่อจากสีเขียวก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ เป็นรวม ต่อไปก็จะเป็น เนี่ยครับก็จะเป็นสีดำ เท่มากครับสีดำ และ ท้ายสุดก็จะเป็น สีขาวนะครับอาจจะมีขาวชมพูขาวเหลืองบ้างนะครับ สวยเหมือนกันนะครับอันนี้เบอร์79หมายเลขสุดท้ายเลยครับ นะครับ ครับ นี่ก็จะเป็นเหรียญคัมคัมนะครับ ไซส์ M นะครับขนาดกลาง ขนาด 5.6 เซนติเมตรนะครับ ก็มีหลายระดับนะครับระดับแรกนะครับก็คือ normal 59 แบบ ระดับที่ 2 คือ rare 30 แบบ เนี่ยครับ ตั้งแต่แถวนี้ลงมานะครับ rare 30 แบบตอนนี้เราได้ทั้งหมด 28 ขาดไป 2 แบบนะครับ แบ่งย่อยออกไปอีกนะครับก็คือแต่ละแบบก็จะมีเลเซอร์2ลายนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับอันนี้ก็กัน อันนี้ก็จะเป็นเลเซอร์ลายเม็ดฝนนะครับ เม็ดฝน ส่วนนี้จะเป็นเลเซอร์ลายกระจกนะครับ ลายเลเซอร์จะต่างจากแบบไซส์เล็กนะครับ สวยมากครับ ถ้าอยากจะเก็บให้แบบครบจริงๆแล้วก็เป็น30คูณ2 60แบบไปเลยครับ ระดับต่อไปนะครับก็คือ SR กับ UR นะครับ SR ก็จะเป็นขอบเงินนะครับมีทั้งหมด11แบบ ตอนนี้เราเพิ่งได้5แบบเองครับ นี่ครับขอบเงินทั้งหมด11แบบสวยมากครับ เกรดจะเป็นรูปหุ่นยนต์นะครับ UR ก็จะเป็นขอบทองนะครับ สวยมาก วิบวับวิบวับครับ ขอบทอง11แบบเท่ากันนะครับ แต่ว่าคนละลายกันนะครับตอนนี้เราได้ไป7แบบแล้วครับ แล้วก็แบบสุดท้ายนะครับตอนนี้อันนี้ผมเพิ่งรู้ <laughs> ก็คือ ตัวนี้นะครับ นี่สวยมากครับเป็นเหรียญสีทองนะครับ Infinity Rare เท่าที่สอบถามมานะครับก็คือเขาบอกว่ามามี5แบบล็อตแรกก็คือปล่อยออกมา5แบบก่อนนะครับ สำหรับลังนี้เราได้2แบบนะครับ โอ้ เป็นนกนะครับทั้งคู่เลย เนี่ย สวยคนละแบบครับ สีด้านหลังก็เป็นสีทองนะครับ สวยมากครับ นะครับ
สำหรับการ์ดคัมคัมระดับ Infinity Rare นะครับ ช่วงแรกก็จะมีผลิตออกมา 5 แบบครับ แต่ว่าเกิดเหตุการณ์บล็อกแตก และจึงผลิตรุ่นใหม่ออกมานะครับ ทั้งหมด 12 แบบครับ ขอบคุณข้อมูลจากแอดมาโนดอนิเมะด้วยนะครับ
มาพูดในแบบ R นะครับที่เท่าที่สังเกตดูก็ ลักษณะลายก็จะเป็นรวมกระบวนการนะครับ ก็คือสีแดงก็จะ ภาพใหญ่ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นภาพเล็กๆนะครับ พอไล่มาสักพักก็จะเป็น รวมนะครับ แล้วก็มีหุ่นยนต์อยู่ข้างหลังนะครับ แบบนี้ จะมีสองสไตล์นะครับ ตัวการ์ดหนานะครับ แล้วก็ ออกแบบสวยครับ สวยหมดเลย น่าเก็บมากครับ สำหรับแบบ N นะครับ เหรียญเล็กนะครับ จะมีทั้งหมด 90 แบบ นะครับ มีทั้งหมด 90 แบบ ส่วนเหรียญใหญ่นะครับ ขนาด นะครับ ขนาด M นะครับ ก็มีทั้งหมด 59 แบบนะครับ ระดับ N normal ครับ ตอนนี้จะใส่แบบนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่า <laughs> ยังหาที่เก็บไม่ได้ แล้วก็ยังไม่ได้มีเวลาคัดแยกครับ เดี๋ยวจะต้องไปคัดแยกอีกทีว่า ได้ครบหรือยัง สวยครับ แบบ N ก็สวยนะครับ